โดยเฉพาะเราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ย เราก็จะต้องสร้างบารมีกันให้เต็มที่ การมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยาก มาพบพระพุทธศาสนาก็ยิ่งยาก พบแล้วมีกุศลศรัทธายากมากๆที่จริงเรื่องยากๆมีอยู่หลายอย่างแต่อย่างน้อยต้องจำไปแค่นี้ ว่ามันยากจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างบารมีให้ได้ ตลอดเวลาเลย มันมีบุญตั้งแต่บุญประจำเทศกาล บุญประจำปี บุญประจำเดือน บุญประจำอาทิตย์ บุญประจำวัน และก็บุญที่ต้องทำตลอดเวลา บุญทำตลอดเวลาก็การบ้านนั่นแหละทำกันบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
ทำครับ
บุญ ประจำวัน ก็อยู่ในการบ้านเองนั่นแหละ
ครับ
ทานศีลภาวนาแล้วไปทำหน้าที่ผลนำบุญยอดกัลยาณมิตร บุญประจำอาทิตย์ก็คืออาทิตย์หนึ่งเราก็มาชุมนุมกัน มารวมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาที่วัด วัดใครก็วัดของใครแหละ อยู่ใกล้ๆบ้านก็ไปวัดนั้น
ครับ
ที่เป็นแฟนๆวัดพระธรรมกายก็มาวัดพระธรรมกาย
ครับ
ก็มากัน